วันละห้าหมื่นไหมจากสองหมื่นเป็นห้าหมื่น
ได้ค่ะได้
พูดแล้วนะ เราอัดไปด้วยนะ กว่าจะได้ขวดหนึ่งมาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มินเองค่ะ วันนี้มินมาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์อย่างแท้จริงนะคะ โดยพาการมาดูขั้นตอนการผลิต iCon Face Universal Sunscreen ตัวนี้นะคะ ที่ตอนนี้กำลังขายดีมากๆนะคะ พามาบุกโรงงานถึงที่เลยมาดูทุกขั้นตอนการผลิตว่าใส่ใจและได้มาตรฐานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมินจะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ มินพูดให้ฟังแค่ไหนคนอาจจะยังไม่เชื่อ เราต้องมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ไปกันเลยค่ะ มินเองค่ะ เห็นใส่ชุดคลุมอย่างนี้ นี่คือชุดการเข้าห้องแลบนะคะ เหลือแต่ลูกตาเท่านั้น ก็คือได้มาตรฐานสุดๆเลยก่อนจะเข้าห้องแลบนะคะ ต้องปลอดเชื้อทุกอย่าง ตั้งแต่ผมของเรานะคะ ผมต้องปิดถึงปลายหูใส่หน้ากาก ใส่เสื้อนะคะ แล้วก็พลาสติกคลุมรองเท้าด้วย ก็คือนี่เป๊ะมาก พร้อมที่จะเข้าไปดูการผลิตกับทุกๆคนแล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะพาไปเผยการผลิตของเราว่าเห็นเขาห่วงนักห่วงหนาขั้นตอนการผลิตนะคะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูให้เห็นกันชัดๆเลยป่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Sample Analysis นะคะ หรือการวิเคราะห์ตัวอย่างสารสกัดของเรานั่นเอง นี่อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มีน
สวัสดีค่ะ
ค่ะตัว
อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละตัวคืออะไรบ้าง
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในส่วนประกอบหนึ่งของกันแดดเราค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าอันนี้เป็นแค่เบื้องต้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะคอนเซปต์ของกันแดดเราเนี่ยเราอยากได้แบบเนื้อบางเบาค่ะ
อ
อ่าเป็นเนื้อ
ืม
ultra light
อ๋อ
กันแดดของเราที่มีการ develop มาเนี่ยนวัตกรรมของกันแดดตัวนี้ค่ะ จะเป็น Lamellar Liquid Crystal ค่ะ ซึ่งเป็นการจำลองโครงสร้างแผ่นฟิล์มบางเบาค่ะ
อ๋อ
ที่ช่วยในเรื่องของการเคลือบผิว เป็นเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะต่างๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ส่วนประกอบของเขานะคะ ยังมี Moroccan Rock Rose นะคะ เป็นกุหลาบหินฟื้นคืนชีพค่ะ
ไง
จากประเทศโมร็อกโก ที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองค่ะ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพในเรื่องของการฟื้นฟูผิวค่ะ
อ
แล้วก็ ingredient ตัวนี้นะคะเขายังได้รับ
ืม
Best Ingredient Award ด้วยค่ะ ในเรื่องของการปกป้องผิวจากทุกสภาวะแสงค่ะ
ว้าว เหมาะกับประเทศไทยมากๆเลยที่แบบแดดมันร้อนแล้วมันเผามาก
ใช่เลยค่ะ ใช่แล้วใช
คือเราใส่สารสกัดเยอะมาก
่
แต่ว่าตัวพีคๆที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย มีแค่แบบตัวเจ๋งๆจริงๆที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
นี่รวมอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนห้องนี้เราทำอะไรกันบ้างคะ
พี่ขอแนะนำก่อนนะคะพี่เป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมคุณภาพอยู่ในห้องนี้เมื่อเราทำการผสมครีมกันแดดเราจะสุ่มตัวอย่างมาเพื่อข้อหนึ่งที่เมื่อกี้คุณมินได้เห็นคือวัดความหนืด
ค่ะ ค่ะ ค่ะห้องนั้นอ่า ห้องแรก
แล้วก็วัด พี เอช meter คือความเป็นกรดด่าง
อ่า ห้องที่สอง
แล้วก็มีวัดค่า เอส พี เอฟ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายนี่คือวัดว่ามีเชื้ออยู่ในครีมกันแดดหรือไม่
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็คือการที่น้องเขาเอาจากครีมกันแดดไปบ่มใส่อาหารเลี้ยงเชื้อ เมื่อไม่มีเชื้อแบคทีเรียขึ้นหรือไม่มีเชื้อยีสต์ขึ้นเชื้อราขึ้นเขาเรียกว่า streak ลงมาค่ะ ลงในอาหารเลี้ยงเชื้อสีแดงอาหารเลี้ยงเชื้อสีเขียวและถ้าไม่มีโคโลนีขึ้นก็แสดงว่าครีมกันแดด
อืม ปลอดภัยอ่า
บริสุทธิ์ปลอดภัย ค่ะ
กว่าจะได้ขวดหนึ่งมาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะ มีหลายขั้นตอนใช้ทั้งเวลานะคะ ในการคิดค้นแล้วก็เนี่ยดูขั้นตอนของเขาพิถีพิถันมากๆเลยค่ะขวดนี้ ส่วนนี้เขาทำอะไรกันคะ
อ๋อส่วนนี้จะเป็นห้องบรรจุครีมกันแดดที่เราผลิตแล้วเนาะเรา
ค่ะใส่จุกล็อกฝาจุกอีกทีแล้วก็ปิดฝา
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยขั้นตอน แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราผลิตได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
เครื่องหนึ่งนะคะเราจะผลิตได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบหลอดต่อนาที
แสดงว่าวันหนึ่งเราก็จะผลิตได้
วันหนึ่งเราก็จะได้ประมาณสองหมื่นหลอด
สองหมื่นหลอดเดือนหนึ่งก็จะได้หกแสน
ค่ะ ใช่
หกแสนขวดเออแล้วถ้าเราผลิตวันละห้าหมื่นได้ไหม
ใช่ใช่
จากสองหมื่นเป็นห้าหมื่น
ได้ค่ะได้
เราขายดีมากเลยตอนนี้
ได้ค่ะ
<laughs> เราอยากแบบว่าเอาให้แบบเยอะกว่านี้อีก
<laughs> เดี๋ยวเรา ได้เรามีเครื่อ้งกำลังผลิตที่เพียงพอค่ะเดี๋ยวเราหามาให้ได้เลย
เย โอเคพูดแล้วนะ เราอัดไปด้วยนะคะ <laughs> โอเค เราเล่นปะ ไปดูห้องถัดไปกันค่ะ
ค่ะ
และข้างหลังมินนะคะ นี่คือห้องแพคเกจจิ้งค่ะ เป็นห้องขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ที่ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็งนะคะ ตั้งแต่หยิบลงไปนะคะ แล้วก็แพ็คขวดไปถึง รับรองว่าใครที่สั่งครีมกันแดดของเรานะคะ จะได้ส่งถึงมืออย่างแน่นอนค่ะ และได้สินค้าที่คุณภาพที่สุดส่งจากใจของพวกเราไปให้เลย ชนะวาร์ปมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ หลังจากที่พาไปทัวร์โรงงานมากับ iCon Face Universal Sunscreen ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ขายดีมากๆตอนนี้นะคะ ดูจากการสั่งข้างหลังนะ เราเห็นทุกขั้นตอนเลย มินพาไปดูตั้งแต่กระบวนการคิดนักวิจัยนะคะ ไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการแพ็คและการจัดส่งนะคะ นี่แล้วมินก็พาวาร์ปมาอยู่ข้างหลังตรงนี้แล้วกับสินค้าทั้งหมดที่ทุกคนกำลังสั่งมานะคะล็อตนี้กำลังจะไปส่งล็อตนี้เดี๋ยวมินไปส่งด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group ทั่วประเทศไทยค่ะ ไปล็อตนี้ มินพาไปเองค่ะ